สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาภูแล่นคู่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการแปลงเลขฐานแปดและฐานสิบหกนะคะ ให้เป็นฐานสองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรายกเลข ห้าสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ของฐานแปด แล้วก็เลข ยี่สิบเก้า จุด ดี ของฐานสิบหก มานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสองตัวเลขนี้นะคะ จะแปลงเป็นฐานสองได้อย่างไรนะคะ ดูค่ะ การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวเลขของเรานะคะก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ของฐานแปดนะคะ เราจะมาดูที่มือกันเลยนะคะ มือหน้าจุดทศนิยมนะคะ เราจะดูมือทางซ้ายนะคะ เลขห้านะคะก็คือ สี่บวกหนึ่งได้ห้าใช่ไหมคะ เรามันก็จะเป็นเลข หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็นเลขตัวนี้ออกมานะคะ ส่วน ต่อไปเป็นเลข หนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นศูนย์หมดเลยนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ตัวนี้นะคะ ทีนี้นะคะ หลังจุดทศนิยมนะคะ เรามาดูเรามาดูมือข้างขวากันนะคะ สามนะคะ ก็คือ สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สามนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ของหมายเลขสามของตัวนี้นะคะ ต่อมาก็คืออ่า หนึ่งนะคะ เราก็จะอ่าหนึ่งก็มีอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่เป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ก็คือการแปลงเลขฐานสิบหกเป็นฐานสองนะคะ โดยเรามีตัวเลขก็คือ ยี่สิบเก้า จุด ดี นะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ เลขสองนะคะ เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็คือสองตัวนี้นะคะ เราจะดูอ่าหน้าจุดทศนิยมเราจะดูมือทางด้านซ้ายของเรานะคะ ก็คือ เราก็จะจะใส่เป็นเลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะ อ่า เลขเก้านะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เราก็จะใส่เป็นเลข หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ของตัวนี้นะคะ หลังจุดทศนิยมนะคะ เราจะดูมือทางด้านขวามือของเรานะคะ D นะคะ ก็คือ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ แปดบวกสองบวกหนึ่งนะคะ ได้ สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะใส่เป็นเลข หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็คือ D นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ